นี่
ปั่นเขาไปก่อนปั่น
ถ่ายแล้วบอกฮะ
แล้ว
สบายดี
สบายดีเด้อเออ
อยู่ห้องไม่ได้กินแกงเห็ดปวกเว้ยมันเลยเนาะ
ตั้งตัว
โทรหาแกดอกเมื่อแล้ว มึงเมื่อแล้วบอกกูตา
กินข้าวแรงกินข้าวแรงพี่น้องเด้อ
อันนี้งานใจยังนี่
ฮะ
เออปลาทูอยู่นี่ฮะ
ใช่เลยเด้นี่แหละ ละบ้า
นี่เราจะจับไปหาเบิ่ง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาข้างเข้าเจ้า เออมึงปีนนาไปหาพูด
นับเอากันนับเอากัน
เอาขางเป็นเอาห
เอาคางห้ำเลย
ห้ามทางหนึ่งเขา
เอาไว้คนละภาค
ำเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยโต้บ่เป็นครอบครัวเฮา โอ้
มัน
เจ้าบ่เป็นครอบครัวคอย
มันยังนำก่อนมึง
เจ้ามาแต่ใส่
บอกอายสิมาเลยใส่แต่
มาใช่
ไปสนโลกนะ
มาแต่ดอนตลาดบ่
แซ่บแซ่บ หอนเนาะ
เจ็ด
โอ้ย คุยเบ๊คุยเบ๊นะผมมีจำเบ๊
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บรีวิวแซ่บ
พี่น้องลายบ่
แซ่บเนอก
ฉันได้ตัวจุ่มแห้งกันเนาะ
มันเป็นเพชร
อะไรมักแต่งเนาะ มา
จะได้ผมมีแนวกินกับเนาะ
มาหรือใหม่โอ้เนาะ
เมื่อเอาไป
หยุดคลิปก่อนทุกคนเขาไปเอาหมักลินใหม่เขานอนอยู่หน้าคำแสง หยุดไว้ก่อน
ไปครับ
มื้ออื่นจะมากิน
ว้า ซื้อไปกินดูเลยเป็นยังวะ
หยุดผักไว้ก่อน
อะไรมากินใหม่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มื้อแรงคอยนัดแฟนเก่าคอยได้มื้อแรง
อะไร
นัดแฟนเก่าไปกินข้าว3 โมง มื้อแรง
โอ้
งงหมดดี
อันนี้
กันบ่บอกโม่ก็คือสิบ่นะ
แม่นนัดกัน3 โมง มื้อแรงจะเห็นกันหรือบ่
ไม่ใช่จังสันที่เอ้ย
อย่างเขาไปผู้ใหม่แล้ว บ่ได้เอื้อนเขาไปแล้วเนาะ
แล้วบ่ว่าดอกนัดกันเลยเนาะ3 โมง
ชอบสนุกอยู่
ไปหาสูบยากินข้าวกินบางใหม่แถวเลยกู
ไม่ใช่แฟนเก่า
เจ้าบ่
กรรมนายเวรเลย
พาโกบักไงเนาะ
เจ้ากรรมนายเวรบ่ได้ไป
หอมเลย
ให้อิ่มเลย
ยัง
โอ้เสียดายเลย
ไผ่สกี กินสันมีกินก็ยอมแล้วจะทายหูว่าผมเจาะซื้อ ว่าเลยทายหูไปกันยิ้มเปิ้ลยิ้มเปิ้ล
ขึ้นเขาครับ
เอามวยเบอร์แป้
เอออยู่บ่เมา
1 2 3
เอ้ยไอ้เพิ่งว่าจงจือล่ะ
โอ้ย ใส่ภาษาในเลยอยู่ถ่ายคลิปเวลาถ่ายคลิป TikTok
เว้ยเอา
เยอะเยอะเยอะ
เพื่อจะบ่มีนะคุณจับเนาะ
มันถิ่มลงนี่เออ
เข้ากระแสแล้ว
เออไปพูดกันอยู่
ได้ครับ
เขาก็หอนเนาะ
อากาศก็ร้อน
เขาก็ฮ้อนอากาศก็ฮ้อนแกงเฮ็ดก็ฮ้อน
แต่แนวมันร้อน ดีแต่ว่าบ่มีแนวเผ็ด
เด้แจ่ว
บ่เผ็ดปานใด
อืม
คันเผ็ดนี่อยู่บ่ได้โลดนี่
กินความหอนผ่อนความเมา
ไอ้แน่มันบ่แม่นเฮ็ดปัวทางดินทรายเนาะ
เอาย่อง
แต่มันสั่นขวบขวบบ่ได้
คันทางดินทรายนี่พวก
ทุกก็
เขียบแล้ว
มาเฮ็ดต่อ
กระดาษพาเด้อเนาะ
มันสิบอก
มึงน่าไผไปกินข้าวแรง
ผู้สาวเก่ากันเลย
นัดผู้สาวเก่าคือกัน
ซื้อหยัง ซื้ออีหยังผู้สาวเก่าหั่น
จำชื่อบ่ได้เลย จำบ่ได้
บ่
บ๊ายบาย
จำบ่ได้มันหลาย
ผู้จอยผู้ตุ้ย
ก็มีเบิดในหันแหละ
โย
จอยว่าผู้อวดพระเจ้าพระยังพระทันไปใจอยู่ เป็นอะไร
ถึงใจของเนาะ
แกงนี่ก็ฮ้อนขนาด เป่าจน ลมสิเบิดก็ยังบ่เย็นอยู่
พอจะได้เฟื่อไปจริงๆ
มันตัวมันกินซับ
เน็บหนักให้อ่านนะ
ฮะ
น่ะ
ล้างมือบ่
เน็บน้ำแล้วว่ามันเฮียหั่นเสียค่าน้ำ
หรือว่าสิหาน้ำล้างมือนะ
เปลี่ยนนั่นน่ะ
มันจะเปลี่ยนหัวกอก
ยังบ่ได้ไปใช่อยู่
3 ทิศ
ว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่
เออผมนดออกก็ลืมบอกมัน
เป็นเดือนแล้ว
ว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่บ่ทันเมื่อบาทไอ้แสงพุ่นนะบอก
เน็บจนพอหัก
เน็บจนโตมันขาดแหละ
จนมันสิจำ
อืม
พอนะ
เพราะว่าเสียค่าน้ำในเบิดหลายก็เสียอันกอกบ่เป็น
อืม นำไฟเดือนหน้านี่จักสิซ้ำได้ ถ้าเบิ่งพอเต้งส่งมา
พอยังก็
พออ่ะเดี๋ยวละ ลูก
โอนเงินให้ได้เด้อหำ หาวันที่หาได้บ่เงินบ่ทันออก
พวกการนำเอ้ย
อีหลีได้ อย่าลืมได้
โอ้
ตั้งที่มีไปใส่
ฮอดวันที่หาปุ๊บเช้ามาโอนเงินให้แน่เด้อเงินบ่ทันออกว่าตอนแลง
เดี๋ยว อ๋อ
ใจเย็นๆนะพ่อเด้อ
ทาทาทา
เดือน3 เดือนออกเทื่อนึง
แต่ว่า พวกการนำไงเอ้ย
คุณเงินให้เด้อพอกันนำ
เดือนได้ก็นำเอา
เอาแล้ว เอาตักมันขาวมันสิเปื่อย
เอา
จะมา
กิน จับบ่กินบ่
แก้วเพิ่น
บ่มักกินแจ่ว
ยังบ่
เฮ้ย
บ่มัก
กินแจ่ว
เอาเลย
กินผัก
บ่มักกินเผ็ด
เอ้ย
โอ้
เป็นยัง
บ่มักกินเผ็ดตำส้มแน่
คันบ่แม่นหมู่คู่มันตีกันหย่อนเด้อ
ในตอนนั้นเผ็ด
ตีหย่อนเข่าถือห่อน
อืม
มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดปวกกัน
ยัง
กาดกันเนาะพอดีเนาะ
เอาก็ห่อนแกงก็ห่อนปนกับเพชร
แสดงว่านกบ่มีค่าเท่าเฮ็ดปัว
อยู่ไปอะไรยังอันนี้
อืม เอา
คือว่า
ทีมด้วยนะนกนะ
เอ้า
นกก็จนทิ่มเลย
นกเขา นกเขากินเลือดอยู่เด้
เอานกไปแลกเห็ดปวก
โอ้กินเหลือในใส่
เขากินนกหลายเทื่อแล้ว
โอ้
เป็นปีแล้วกำลังได้กินเมื่อวานชื่นนะมื้อนั่นแหละ
มึงยิ่งถือบ่
มื้อนาจังกินมื้อนา
บักโย
กูได้ยิงปืนช่องบาท
เธอ
บ่
คิดว่าซองบาทถึกเลย
ปืนนี่ยังปืนคือยังมับนะ
ที่ว่า2 บาทแล้วมันตกเลย
ปืนโย
พอเจ้ายิ่งบ่เป็นแน่เขาว่าปืนตัวนะฮะ
ยิงสายไปครัวบัดยิงไปครัวไปสายปืนโย
ปืนนี่ยัง ปืนนะ
มึงต้องปรับก่อนแน่ก่อนจะไปลงหลบโอ้
ปั๊บก็ตามอารมณ์มันปืนอ่ะนะ
ตอนลมแห้งมันไปจังหนึ่งตอนลมคอยมันไปอีกแบบหนึ่ง
มันไปทางไหนก็ไป
อืม
ปืนคอยมันปืนอิสระ
ปลาหมูบสีขึ้นมาตอนนี้
คือแล้วว่าเดี๋ยวเมื่อ
คือรู้มันใหญ่ดี
มื้อนาจังเอามากินนก
กินน้ำละอืม
ปีกนกเลยเหรอคะ
เข้ามาห้อง
มื้อนาปิ้งนกเนาะมื้อนา
ปีกแสบกว่าเลย
เพราะว่า ลาบเฮาเฮ็ดเลยเด้
ว่าบ่เห็นบักโยนี่โอ้บักแซงนี่ไปนำกันแล้ว
อ่าอาจจะคือว่าเรามาบ้านค่ะ
คิดว่าเขาสิ เขาก็
โทรไป จักซ่ายวะช่องหรือชาม
โทรหาบ่ติดมาเฮ็ดตึ๊ดตึ๊ด
เฮ้ย
กินดีๆกินดีๆ
ตึ๊ดตึ๊ดเอาบ่ได้บ่
เอาอยู่ในนั้นบ่มีสัญญาณ
นั่นในหัวนะ
บ้านเมฆอะมันเด้งกระดิ้ง
ตามมา
เออย่อไปหรอ
มันกำลังมามีตอนเฮาเอาเฮ็ดปวกนั่นแหละสัญญา
จะนายจะไปยางผู้เด้อเจ้าเด้ออันตราย
ไปเลยเด้
เอา
อันนี้ขี่รถขึ้นฮอด
ขี่รถเอาบ่ต้องย่าง
รถจอดอยู่โต
ต่ออยู่เที่ยงมัน
จอดไว้จะเอื้อนมาพวกจะไปจะเบิ่งนะ
เออจอดไว้อยู่เฮือนแล้วก็ย่างไปเฮือน
ที่จริงมันก็ขี่รถไปได้เนาะ
คนเพิ่นแห้งบ่ได้แล่นเตะบ้านเนาะ
ที่จริงหันขี่รถไปจนฮอดปากคอยพุ่นได้แต่ว่าต้องไปรถห้างแล้วจึงจอดป้ารถดีๆบ่กล้าแล้ว
อย่ามันเสียเนาะ
จะนำมายืม
มันมีคนไปส่ง
เออขนาดแบบ
เรียกเขาค่ะ
ยังบอกเขาทั้งหมด
เบิดแล้ว
จักเทิงอยู่บ่
ยังหลาย
อยากเข้ามาเลย
เอากินหลาย
พอแล้ว
มันมีแห้งสุดต่อ
หอนก็หอนเนาะตายเนี่ย
เออเขาขึ้นไปพูดกับไอ้แซงเหมือนความมันอันนี้เนาะขึ้นจนมืด
บ่เห็นแนมลงตีนจนสิบ่เห็นอิหยัง
เพราะว่ามันอันน่ะบ่มันหมอก
ความมันเหมือด ต้นไม้กับต้นไม้
ขอโทษ
มัน
โทษ
มันตึบ
ตึบกกใหม่ไงลาย
ไปมันก็ เก็บเพชรได้หรอบอก จะโทรไป
เจ้าโทรไปโอ้จนมา
ขึ้นลงมาจนครึ่งทางแหละ
จนเสีย เพิ่งโทรไปหั่นตอนเก็บเห็ด
เสียงมันใหญ่อะนะว่าแล้วโอ้พวกนี้มาหลักเอาเห็ดกูเห็นตั้งแต่มันเกิดมันกำลังจุ่ม
บ่
จนเราไปเบิ่งคลิปบักโย
ยังอยู่ตรงมันหยะบ่ได้
พวกนี้แล้วคือว่า
ปั๊มบ่อยากหมุนเนาะ
ก็เราถ้าเอามือเสาก็เราน่าจะได้ปนอยู่แล้วดอกดอกเนาะ
มื้อเช้าปงมาอีกอยู่ดินมันกำลังแตก
มันยังดินมันยังหยะอยู่ บ่ได้เอา
เออมันยังย่าง
ยังตรงปลาใหายอยู่
บ่ต้องเอาดอกพระมันอัน
มันสิจงตัวนี้มันสิเบิดนะ
มันหมดอยู่พื้นที่ดิน
ไปจูงก็มันสิปงใหม่
ดินมันกำลังหยาปลาเพิ่น
เกิดตัวเสาเทียมล่ะ
เปิดอยู่เสาเทียงไปจุก
เห็นพวกจะเก็บก็ว่าจูมเนาะมันมาหอดที่บ้านว่ะ
เอ้า
อ้าวมันกระบานแล้ว
ว่าแล้วเนาะ
เฮ็ดมันบานไว้เลย
มันจะออกเดี๋ยวด่างมั้ง
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยเอาเลยครับ
โตกันบริวารของเนาะเฮาเนาะ
กินไปกินเลย
เมาแต่โซกัน
โอ้เหือแตกเหือแตนเนาะ
แจ้งฮ้อนเข้าฮ้อน คน
บอกฮะ
เฮ็ด
เห็ดนิด
อากาศฮ้อน
มึงเอาไปใจใส่หรอกหอ
เพิ่มป่ะ เราจะคือ
NongLat อยู่เหือน NongLat อยู่หอ
เอาไปเรียนอาทิตย์
จะไปเพื่อนบุกบิ๊ก
เอาใจห่าง
ไปลิน
คือจะไอ้สิ มันบีบไปอันนั้นอุบล พาไอ้โซพนาไปอุบล
เออ
ไปอยู่น้ำเจรอน
ไปลินไปนั่งลินซื่อๆนี่
ไปตีแล้วเนาะ
มาจะไอ้นอนอยู่พุ่นได้ จักนอนได้เลย
เออ
ไอ้แซงบอก
โอ้ย
เมื่อคืนนี้ไปลินน้ำเขาอยู่
อย่าง
นั่นเนี่ย
โอ้หอนแห้งเลย
ได้ยินอยู่จะมานะ
2 โมง
ว่าคำแซงนอนนะบ่วะ
2 โมง
เออเสียโคจะมา
บุกแซงยังลินเก่งเลยเนาะ แล้วก็เงียบเลย
กูได้ยินอยู่
ไอ้เพิ่งนะฮะกูว่า
มึงว่าสิเขาลิ้นนำมึงก็บ่เล่น กูเล่นผู้เดียว
จะเกาเล่นน้ำอีหยังกูส่งหามึงบ่ตอบ
มึงว่าจะหน่อยเด้อจะเขาลิ้นนำ
จักตายบ่ตาย
อ้าว
บ่ตอบกู
ไปจักจิลินบ่ลินเนาะกูก็บ่ตอบเลย
โอ้ก็ส่งกูจะเข้าเล่นน้ำเด้อ
ไปตอบไปไปแม่ไปใหม่
มึงงานเขาไปตอบกูใหม่หั่น บ่เป็นกู
ตอบได้ใจตอบในเกม
บ่อยู่ในแชท
มันไม่เจอ
บ่อ่านเลยแล้วก็นอนเลยแล้ว
กูกำลังยิงกันอยู่เฮ้ย มึงนอนเจ้
นอน
มาแล้วก็นอนหรอปะ
ฮะ
แม่นปะกูเห็นมึงมาเปลี่ยนเครื่องแล้วมึงก็ออกไปอีกเด้
เดี๋ยวว่าเห็นอันเห็นบ่ในติ๊กต็อกค่ะ
ฮะ
ตัวก็ว่ามาหอได้คือบ่ตอบเออคือบ่ตอบแจนมาหอดหอนก็นอนเลย
บอกกูเห็นมึงมาแล้วมึงเปลี่ยนเครื่องใส่ทรงขายาวแล้วมึงไปออกไปอีกใหม่นะมึงไปใช่
แมนกูออกไปซื้อหนัง
แม่นปะ ด้นใดวังแก่งนะมึงมาวัง6 โมง
กับบ่โดน1 ชั่วโมง
ถือว่าด้นเติมเนาะมึงเนาะ สมควรนะ
เพื่อนนัดเช้าอ้อยไปเด้
แต่แรกนี่ก็นัดอีกนี่นะ
แม่ นัดบ่ได้แล้วคำชี้ไปแต่ผมมีผู้เป็นกล่องเป็นเทิง
กูสิปีนขึ้นให้บอกมึงก็ปีนแล้วมึงก็จังไป
บ่ได้ บินได้แหละ
มึงก็เข้ากล่องเลย
ใช่
กูบ่มี
มึงก็โทรหามันโทรหามันดิ
ชี้เป็นกล่องนี้นะสิเห็ดคือมึงเห็ดกับสาวหน่อย มาแม่ ตลกกันเลยบางทีกูนั่งงัวคนเดียว
อยู่ในรถปะ
กูไปจองจุบนจุบนเฮ้ๆกูอ่ะบอกใครกูก็ประตูจุบนปัดเป็นปอก
เนี่ย
เออ
เป็นปอกเนาะ
ลอย
มึงก็ควงเนาะซองเนาะ
ลอยได้เบิด เหลือแต่จ่า
กูแล้วกูแน่ไปเห็นจีนเหรอยังบ่ได้นอนแสดงว่าบ่เห็ดคือนอนนี่แหละ
แต่บ่ต้องอา แต่ว่าบ่ติ้ง
เออ
เสียเบิ่ง
บ่ปาก
เสียงอยู่น้ำอยู่ในห้องน้ำเสียงจากจากอยู่สาวน้อยเข้าห้องน้ำ ตลกดี
คือหลักผู้สาวหน่อยเขาหองนี่เนาะ
ตื่นเช้ามากูก็เฮ็ดกะทิช้าไป มึงมากับไปคืนนี่ มาคนเดียว กูเคาะมึงรับบ่
ผิดกันแหละยานโมเห็นเราได้จอย
แมน แมนกูรับคุณนะกูรับแล้ว ว่ากูเล่าความจริงว่ากูเห็นตีนมึงแล้วมึงยังบ่ได้นอน แล้วก็เอาหลักฐานที่เมื่อคืนนี่กูแคปไว้กูอัดหน้าจอไว้ให้มันเบิ่งมันก็หัว
แล้ว
ไปบ่เป็นเนี่ยจะเฮ็ดได้แล้วกับบ่ห่วง
มีหลักฐานเด้ ตัวกับตัวสายสืบเนาะ
อยากหูอยากเห็นขนาดเลยสบานเนาะ โอ้มึงนะขนาดปองมึงยังสองเนาะ อ้าวซ้ำได้เลยมึง
จืดตีนวะ
บ่ต้องจะได้อยากเพิ่นมีแฟนใหม่เด้
โอ้ย่านอีกมึงกันเนาะเป็นห่วงหมู่คู่อีก
จูดเขาปุ่นค่ำมันให้ได้เห็นอะไร คนมาแต่ทางอื่นนะ
เดี๋ยวบ้าง
เห็นแต่ตีนกูกะ
เห็นจีนมึงก็จืดแล้วเนาะ
เจอแล้วเฮ้ย ผักมาใส่ให้ประแดกกูยังเจอเป็นตอนเป็นตอน เจอเบิด
พี่หนึ่งก็
หัวพ่อเนาะ
โหดโพ
จืดเกิน
ไปโทรมาเนาะ
ป้า
พอจำดี
กับเจ้าวะ
เออพี่น้อง
เนาะ
ออกหมดเลย
พากันถ่ายเลยแอป
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แสบได้ก็โยเฮ็ดกิน
จนเหลือแต่จานเนาะแกไปปวกก่อน
เพราะว่าเช้าอยู่จากบ้านหนึ่งวันจะกี่เนี่ยบ่เห็น
บ่เหลือบ่ต้องล้างเลย
เนี่ยบ่เห็น
ท่านมาเหลือแต่จานเลยจานจนเหลือมเนาะเห็นไปตรงหลังจานไปเลยทีเดียว
น่าใจว่าที่ลายพู
อย่าว่าได้กินเห็ดปวกเข้าไปผัดผ้ากันเวียนหัวเลี้ยน เขาใส่ปุ๋ย
จะ ว่ามันสียาขยา
ไปลงหมอ
เขาฉีดยาใส่
ทั้งและขุดภูมิพังปลาเพียงข้อ
ทั้งข้อแล้วมันใส่สโลมแบบซึ่งกัน
อย่า ตั้งไฟอย่า
แม่นอกเขาเห็ดนะเนาะคักเนาะ อยากลองมึงดิ
เอาละอย่าเด้อ ลองลาผู้เดียวสอง
เบื่อเห็ดก็อันตรายได้เบื่อเห็ดเขาเบื่อเห็ด ส่วนลายเขาเบื่อเห็ดดิน
เพชรละง่า
เห็ดละโง่
เฮ็ดขนม
อ๋อเฮ็ดนี่ก็บ่ได้เกิดจากเครื่องฝ่าดอกเฮ็ดอยู่ดินคือกัน
เฮ็ดขนมเฮ็ดขี้กระเลื่อน
นั่นบอก
แม่คนไทยเขาเอิ้นเฮ็ดละง่ามันคือเฮ็ดละโง่เนี่ยแต่ว่า
อืม
เห็ดละโง่ขี้กระเดือนเหรอ เห็ดละโง่ขี้กระเดือน มันคือแห้งอะไรได้
คือ
กิน
บ่ได้เสียดพอคอยเซ็กเบิ่งหน่อยเนาะไอ้ช่างเนาะ
ตัวนั้น เฮ็ดละโง่เข้ากันมันเป็นหู้ทางไหนแต่ว่าตัวนั้นมันบ่เป็นหู้
เขาเคยเบื่อแล้วตอนยังหน่อยไปเลี้ยงงัวนำเขา
มันกันไปเลย
คอยก็ไปแซงเซ็กเบิ่งแล้ว
ไปกินน้ำเขา
หญ้าบ่ตาย
แกงแบบบ่
ก็ลืมเนาะว่าให้กูกินมังกรกับบักโยสองคน
เวียนหัว
อืม
แล้วกินแล้วก็พัง
กระยาแล้วมึงอยากเบื่อนะมึง กูอยากเบื่อนะมันนี่มึงบ่ต้องกินสองคน
กินแล้วก็ พังเบิ่งจักชั่วโมงนึงอะนะมันเป็นอะไรฮะ
เออ
กระยาแล้ว
คันกูรอดก็แสดงว่ากินได้
เบื่อน้ำกันซะเนาะ
บอกกูทิมมึงบ่ได้แสง
หมู่กันเนาะ
กูทิมบ่ได้อันนี้คันเบื่อก็เบื่อน้ำกันนี่
เออ
อันนี้ชุบเพิ่นทุกคน ชุบเพิ่นอยากไปกินสองคนอยากลองเบิ่งก่อนว่าเฮ็ดเบื่อบ่
ลอง ยันหมูเบื่อ
เพราะว่าบ่เป็นหยัง
กันบ่เบื่อจังสิเอิ้น
ขออยากเบื่อนำว่าสินะ
พวกเจ้ากินน้ำ
เป็นห่วงหมู่คู่แหล้วเนาะเอาชีวิตเขาเอาชีวิตตัวเองเขาไปแหลก
กูก็เป็นห่วงมึงคือกันกูจังกินนำ
ไปน้ำกันจ้า
ยานบ่ มีหมู่เนาะ
เอาไว้กูซะเสียมันสิอันน่ะมันเบื่อเด้ กูอยากมันเบื่อเอ้าเอากินน้ำกันซะสั่นเบื่อน้ำกันเนาะ ตอนเดียวกันตะวันในจีกตะวัน
เอาเบื่อน้ำกันซะสองเสือจ้ะเอา
เป็นจังได้ก็กะยามันเนาะเอาเด้อ
กินแตงหึงกำลัง
แอกแอกในเตี้ยบัดนี้
กินแตงหึงกำลังสิพักกันบ่
บ่เป็นหยังพี่น้องรอด
หยอดซื้อเนาะ
กินน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย3 โมงมีนัดกันกับคำแสง
ไปเนาะ3 โมงเนาะ
นัดแฟนเก่าแต่ละคนไปกินหอเขาประดับดิน
ใช้เงินจักแสน อันจัก
เขาเป็นคนใส่ให้
เอาเลย
เขาก็ไปกินไปสูบยาไปกินอีหยังมาแล้ว ยาบันแพงกูมักแล้วนะ
ห้ำบ่
กับขากบ
ปลากบ
เมื่อตอนนั้นมักซิดา
เออ
ลายแต่แหละมักซิดา
ขาดบ่ได้มันสิได้มาเคียบ
มาสุฮอ มาเขียบมาเกี้ยงมาเกี้ยงไง
มักสุโอ
เออ มาสุโอ
เป็นยังทุกคนห่อเขาเขาต้องขาดกบขาดเขียดบ่ได้แล้วก็ขาดกอกยาบ่ได้ อยู่ลาว
อ๋อกินข้าวกินน้ำก็ต้องสูบยาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
มีของข้าวของหวานเนาะ ของหวานฮะเป็นหมากแตงโมบ่ได้บ่คือเป็นหมากอันน่ะ เป็นหมากเอียงหมากสีดา
มาคิล่า มาเกี้ยงมาแอปเปิ้ล
มันก็มีไผมีก็ใส่ได้แต่ไผมีก็ใส่เบิดไผมีหลายแฮ่งใส่หลายใส่มันครบอย่างละน้อยก็เอา
โอ้ สรุปหมากสีดามันหาง่ายเนาะ
อืม แล้วก็มันจะมาใหม่พื้นเมืองเฮาเด้
มันง่ายแล้วก็เป็นแบบ
เขาก็บ่ใส่หมากแคนตาลูปบ่หรือว่าผู้หมากต่างประเทศผู้นั้นแนวแซ่
ขาด เนาะ
บ่แล้วตะกี้มันหาบ่ได้เด้
บๆโอ้เอ้ายุคใหม่เลยเด้นี่
คือว่าเอาพิซซ่าซะซั่น
ใส่ตามมีตามเกิดว่าซั่นซะ
อันของกินกับพิซซ่าไปซื้อใส่หั่นน่ะเนาะเพิ่นก็อยากกินแนวดีๆแต่ว่า
อ่ะ เนาะ เออ
บ
เอาผู้เฒ่าบ่มักก็เด้
่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบ่มักได้คน
เว้าบ่ได้รุ่นใหม่เด้เอ้าแม่เอ้ยรุ่นใหม่เด้อกินพิซซ่าว่าสินะ
เออ ซิมอาหารใหม่บ่
กินรสใหม่แน่
อาหารต่างประเทศ
คันเราถูกใจแสดงว่ามีหมดมาตอม
สิบ่ใส่อันนั้นบ่ สิบ่ได้ ให้ไหว้ใส่น้ำพุ่นน่ะ
นั่นแหละ
เฮ้ยมันได้แน่
คันของน้ำกะต้มน้ำกระท่อมไปให้กิน
ไม่
บ่ดีเมาจื้อนางขึ้นสวรรค์บ่ได้
ว้าวไปเลย
เว้ย ว่าสิขึ้นสวรรค์แล้วตก
เว้าไปแล้ว
เอาบางทีคนใต้รุ่นใหม่เด้ลูกหลานเขาเด้เลอซอกเนาะเขาก็จะกินน้ำกระท่อมตัว
นรกซ้ำ เออ เจน
แม่ว่าแพงเด้อลูกเอ้ยเจ็ดนะกิน แม่บ่มีเงินซื้อไปให้ได้แพง
แพงโพดเนาะ
ตลกบางคนเฮานี่
คือจิเว้าหยังแล้วก็เว้าเนาะ
เว้าไปแล้วมาล่ำมาลอย จะถีบตัวแดง
บอกง่ายว่า
นัวหัวม่วน
มันเป็นอันประเพณีแล้วทุกคนว่าใส่มักซิดาบ่ใส่ยาสูบบ่
เว้าหัวเว้าม่วนเด้อพี่น้องเด้ อบ่ได้จริงจังเนาะ
ปลาแห้ง
ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อบ๊ายบาย
ปิ้งไก่กับเมี่ยง ตามประเพณีแต่เฒ่าแต่แก่เฒ่าบ่แก่มันพากัน
เหมือนกินเขาลายแห้งเลย
โอเค
กินแหน่
พี่น้องเฮาก็กินข้าวแล้วแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เนาะแกงเห็ดปวก กับ ตำ
See you
แกงเห็ด
แจ่ว
tomorrow.
ปวกพวกแขลดไปห่อขับปนักดิน
ผมไปดื้อ
<laughs> พอกันคลิปท้ายพี่นะเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี
สบายดี
พอเลยเฮ้ย
แสบแห้งเนาะโอ้ยบ่แม่นสิเห็นง่ายๆเนาะ
อืม
ตามสิได้กิน
จะไปอีกเถอะหนาก็บ่ได้แล้ว
คอยเชียงชีวิตไป เจ้าก็สิมาอันน่ะ คิดว่าเขาสิบ่หลอดแล้วโยมเฮ็ด
ลืมกด ไอ้แซงคิดว่า